ทักทายยามสายจากสวนผักสวนดอกไม้เช่นเคยค่ะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมีแสงแดดนะคะกำลังจะถ่ายรูปได้สวยมากๆค่ะ กับท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ดอกไม้ของเรานะคะ ก็กำลังบานสวยที่เราซื้อมาปลูกและใส่ในกระถางค่อนข้างที่จะดอกโตและสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ทยอยบานมาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีผีเสื้อนะคะที่กำลังเกาะที่เกสรของดอกซาน ต้านะคะ อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองที่เราเพาะ ไว้นะคะ มีดอกสีขาวและก็ดอกสีเหลืองที่หลงมานั่นเองค่ะ เราก็ขอดมนะคะกลิ่นก็ไม่ค่อยจะ แรงเหมือนดอกสีเหลืองเท่าไหร่ค่ะ หอมแบบอ่อนๆนะคะ อันนี้องุ่นสีเขียวค่ะ ปีนี้เขาก็ออกค่อนข้างที่จะดกมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาเด็ดชิมนะคะ ตอนนี้เขาก็เปรี้ยวอยู่นะคะ บางพวงก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ปกตินะคะเราต้องตัดใบเขาออกแต่ที่สวนหลังบ้านค่ะ แดดค่อนข้างที่จะมีตลอดทั้งวัน เราก็เลยปล่อยใบเขาไว้ปกคลุมผลองุ่นนะคะ ถ้าเราตัดออกหมดเรากลัว ว่าแดดจะเผา ผลองุ่นของเราไหม้หมดก่อนที่จะสุกนั่นเองค่ะ บางพวงก็เริ่มสุกเราก็ทยอยตัดทานวันละพวงนั่นเองค่ะ วันไหนที่อยากกินนะคะ บางพวงก็เริ่มสุกก็เราก็จะหาพวงที่สุกค่ะ แล้วก็พันธุ์สีดำนะคะ ก็สามารถตัดกินไปได้แล้วนะคะ2พวง จะมีผลแบบลูกเล็กๆที่เพื่อนบ้านให้ต้นมาปลูกนะคะ แล้วก็มีอีก2ต้นที่เราซื้อมาปลูกเพิ่มหรือปลูกเสริมนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็มาแหวกดูนะคะว่าผลไหนสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์เราก็จะหนีบหรือตัดทิ้งนั่นเองค่ะ แดดก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆค่ะ ที่สวนผักหลังบ้านมีตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ พวกผึ้งพวกผีเสื้อก็ค่อนข้างเยอะค่ะในฤดูร้อน อันนี้คือเด็ดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เขาก็ยังเปรี้ยวอยู่นั่นเองค่ะ ยังไม่สุกนั่นเองนะคะ เราต้องรอให้เขาสุกฉ่ำๆ อันนี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าใครที่ชอบกินนะคะ จิ้มกับพริกเกลือกำลังอร่อย หรือเอาไปดองนะคะ อร่อยเลยล่ะค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เราไปแหวกดูนะคะ อันนี้ก็เป็นองุ่นพันธุ์ลูกสีดำค่ะ ปีนี้ก็มีผลมาให้เราได้ชิมนะคะ ลูกเขาค่อนข้างที่จะโตกว่าลูกสีเขียวที่เห็นค่ะ เพราะว่าลูกสีเขียวเราไม่ได้ลิหรือเด็ดดอกเขาออกนะคะ เราปล่อยให้เขาขึ้นก็เลย ลูกของเขาก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เดี๋ยวรอปีหน้านะคะ เราจะมาเด็ดดอกเขาออกนะคะ หรือรูดดอกเขาออกเพื่อจะได้ผลโตกว่านี้ แต่เราลองชิมลูกสีดำนะคะ ลูกสีดำค่อนข้างที่จะหวานนั่นเองค่ะ และลูกค่อนข้างที่จะโตประมาณนิ้วโป้งมือนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาสุกนะคะ เราก็จะมาตัดให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ บรรยากาศนะคะสวยมากๆ ดอกไม้ที่เราปลูกที่ระเบียงนะคะ ก็จะบานต้อนรับแสงแดดนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นดอกพิทูเนียนั่นเองนะคะ มีสีม่วงสีขาว พอได้รับแสงแดดนะคะ น้ำฝนเขาก็จะบานเต็มกระถางเลยค่ะ ดอกพิทูเนียนะคะ เป็นที่นิยมปลูกในช่วงหน้าร้อนเยอรมันค่ะ ให้ดอกสวยด้วยนะคะ อันนี้ดอกไม้ของเราที่เราปลูกจัดประดับสวนนะคะ หรือระเบียงนั่งเล่นในช่วงหน้าร้อนค่ะ จัดแต่งสวนให้สวยงามค่ะ เวลาเรานั่งชมหรือนั่งเล่น ก็ได้เห็นอะไรที่สดชื่นสวยงามค่ะ ลาไปกับคลิปดอกไม้สวยๆ